น่ะกล้ามใหญ่
ครับมาเจอเมนูพี่บอยครับมื้อนี้
บ่ใหญ่แต่กล้ามแล้วติอันอื่นก็ใหญ่นำแล้วติ
แกงไก่บ่พี่มื้อนี้
เอ้ยมันใหญ่กล้ามเด้ออันนี้
ยอด
นะ
หนึ่งเขาครับ ว้าววัด
ก็นั่น
บายหูบายหู
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแขกอ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแขก
ร้อนอากาศร้อน
โอเคค่ะกินให้อร่อย
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเห็นหม้อข้าวควันอยู่มันมาหากินนะ เดี๋ยวไม่มีอะไรของที่นี่เนื้อ เบื่อเนื้อ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อทุกอย่าง
สีเหล้าขึ้นหลายพี่
แต่เรื่องอาหารไม่ขาดหรอกอาหาร
นี่ครับ
แต่ขาดของไทยอ่ะ
พี่บอยกำลังเซลฟี่ครับ สาวฮอลแลนด์
ของแบบผัดไทยเนี่ยนะ
พี่ฮอลแลนด์เราคนหยองอยู่ว่าเจฮอลแลนด์ต่ำหุงแสบแท้เลย
ตำมะละกอก็ไม่มีปลาร้าไม่มีกะปิตำใส่น้ำปลาเฉยๆมันจะไปไง
เออ เกิดฮอดบ้านวะที่นี้ ครับ
ตำใส่น้ำปลาที่นี่ มันก็เลยบ่แซ่บ
อืม
บ้านเขาบ่ไรหรอก ยังกับพี่เมนูยังก็แกงไก่คืออ่อมนี่
โอเคนะ
จ้า
ทุกคนสบาย
ครับผม
ค่ะเอาไว้อย่างนี้แหละ
จ้าจ้าจ้า
คิดถึงทุกคนนะ
ครับ
จ้าจ้าจ้าแค่นี้แหละ
ครับผม
คิดถึงแม่พโน
ครับ
ข้าวอร่อยเด้อ
ครับผม
คิดถึงคนหล่อนะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับผม
คุยกันเรา
ถึงคนหล่อ
เดี๋ยวเจอกันไหมครับกลับบ้านมาไหมเจอกันไหมครับ สวัสดีครับ
โอเคโอเคแค่นี้นะ
ครับ
เดี๋ยวมาหากินข้าวก่อน
กินเนี่ยก็เหมือนคนละเบื่อ
เติมน้ำลงไปหัวไก่ใส่อย่างนะพี่ที่แรก
ใส่พริกใส่เกลือหน่อยนะ
พริกเกลือชูรสน้ำปลามะนาวนี่โอ้ปลาแดก
แค่นั้นเลย
ไก่ยังไก่บ้านบ่เนี่ย ไก่บ้านแซ่บ
ซื้อมาจากบ้านหนองช้าง
ๆก็รอ
หนองช้างซิตี้โอ้บ่เป็นตะหวานเท
ตลาดไม่ต้องสั่งเลย
บ่ซื้อมาแต่วันศุกร์ ใส่ตู้ไว้
ดูค่าต้นเลย
จาก อะไรใครเนี่ยนะไม่ได้ดาวฮะได้เก็บผักเยอะ
ครับวันนี้มาเยี่ยมครัวพี่บอยครับวันนี้
เขา
แซ่บทุกงวดอยู่แล้ว ผลไม้มันเต็มที่ แก้วตะเพราของเขาไอ้บึ้มเด้แอปเปิลบระบือเพิ่น เอาไปซิมตะกอนหวานมันแรง ครับมีกล้วย มันแก้ว โอ้หนึ่งนาทีขึ้นแต่ว่าแซ่บมันแก้วเหลืองๆมันคือส้ม มันสีม่วง
แต่อันนี้เขาเกี่ยววิจารณ์ข้างนอกนี่ โอ้
ขามยังขามเปียกส้มบ่นี่
นอน
หวานบ่ เป็นคนรอแค่แรงสิ
คืองานประกาศนาสามโมง คือมาแล้วมันจะหมักแมงกินกับบ่ได้
แม่นดี
หาสีไม่อย่างเลยวะ
อันใส่ถุงห่องามพร้อมเด้แพ็กเกจเพิ่นแซ่บไอ้ตัว
อืม
เดี๋ยวตอบ นี่ครับนี่หมกโม่สองพัน สมัยแต่ก่อนผมได้หน่อยมีแต่พันนี่ครับสีแบบนี้ สมือมันจะมีพันลายๆมาพร้อม แต่ก่อนมันสีดำๆเว้ยหมกโม่ สมือมีพันนี่ว่า เป็นลาย เขาเอิ้นยังไงพี่ซื้อทางการที่ถูกต้อง
นี่ โอ้ยจะอ่อมไก่บ้านเฮานี่
ออมไก่เนาะ
ทางเอิ้นก็เอิ้นแกง
บ้านเขาเอิ้นออมเนาะ ทางภาคกลางเอิ้นแกง เขาเอิ้นแกงอ่อมไก่คือเขา แต่เขาเอิ้นออมบ่
ใส่ไปซื้อมาเค็มเฮ็ดกินเค็มๆเลยก็ จางไว้นี่
ไก่มีเครื่องในบ่ล่ะไก่
อืม
เครื่องในครบ คนสูลงไปครับ
ทีหลัง แบบที่ที่กำใส่แม่นเบิดเลย
เอาหอมก็บ่ใส่พี่
นะ หลายแล้วนี่ครับ
แม่นบ่ใส่แต่ผักชีก็แซ่บเนาะ หอมโอ้ ดูเนื้อไก่เพิ่นตอนบักใหญ่
Luk Esan มักแท้
แม่ถ้ามันย้ายอยู่บ้านโอ้ยเราสิออมได้สามเที่ยพุ่นแล้วนี่เราสิ คอยออมปิ้งแน่เนื้อปิ้งเลือบไปปิ้งก็มี <laughs> อยู่ก็เอามาออมมาแกงแน่ฟักใส่ผสมไปเรื่อยๆคอยออมไปทีละคาบละคาบแม่
ใส่ตู้เย็นแล้วใช่
อืม
ใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นเลย
เราคอยเฮ็ดแหล้วนี่ครับ
ลวก พูดแค่กินแค่ข้าว
อิหยัง
ทำบักหุ่ง งามกว่า แบ่งมาเป็นตาดี
คือบ่กล้ากินผมชูรสหลายโพด
เนาะล่ะ ใส่ปูไต้ผม แบ่งให้กินผมจับให้
แซ่บ โอ้ยำบ่
ต้องเฮ็ดอะไร
ยำบ่
เฮ็ดมันความหิวมันสิกินเบิดเนาะตักไปจานเดียวกินก็บ่เบิดพากันหัวเราะเลย แบ่งซื้อปิ้งไก่มากินตลาดนัด ก็ยำปลาหมึก สดแห้ง
เป็นผงชูรส เออลองผงชูรสไหม ขนาดบ่ได้ไปตลาดคือแม่ผมได้นี่บ่ได้กับข้าวไปตลาดได้นี่
อาทิตย์ละซอง
<laughs> อาทิตย์ละซองมาทันได้แล้วว่า
ไอ้โทรมา
ครับออมไก่เรียบร้อย
จากน้ำเหี้ยไปใส่
มันไปไปแล้วมันไปไปแล้ว โอ้โห
แบงค์ไอ้แบงค์ยกข้าวลูก
ตัวนี้ปล่อยแล้วมันลงขีดินแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ อ่อมไก่ สูตรนี้ไม่ต้องห่วงเลยนี่แซ่บคัก ครับ ไก่บ้านต่างหาก ไปโอเค let's go ชิมของน้องนะครับ